กับ เอส ที เอ็ม นะฮะรวมถึงต่อซับมาร์เก็ตติ้งจากอุดรธานีฮะ ล้างสะอาดหน่อยโย อยู่กับดีเจมิกไข่หอมนะครับและกับผมน้องชาดีเจก๊อฟไข่หอมแห่งจังหวัดอยุธยานะครับ ทำไมสะอาดนี่ไม่มีเลิกลานะ บอกแล้วพิตตี้นี่สุดสวยเลยนะครับวันนี้ฮะ ล้างให้สะอาดให้เกิดฟองนิดหนึ่งนะครับพิตตี้สาวสวย จัดหนักจัดเต็มกันนะฮะปอดเริ่มบวมกันแล้วนะช่วงนี้ ผู้ชายก็ไข่เริ่มดันแล้วนะฮะช่วงนี้ <laughs> นี่แหละครับล้างรถนะฮะไม่ใช่วันสงกรานต์นะครับวันนี้ฮะ <laughs> ช่วงนี้ปลายปีนะครับต้อนรับเทศกาล คริสต์มาสกันนะคริสต์มาสกันด้วยครับ ใกล้จะถึงกันแล้วใกล้จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันด้วยฮะ
ต้องหลายๆมุม ถ่ายที่มันปกติมันต้อง
รวมถึงนะครับอยู่กันตรงนี้กับทีมงานชัยนาทสาวกันด้วยนะฮะแห่งเมืองชัยนาทกันครับ แหมเสียโยนี่นิ่งเลยนะช่วงนี้ <laughs> เสียเสียได้ยืนกอดอกตาเป็นเขม็งเลยฮะตาเป็นมันเลยนะช่วงนี้
คนรอพี่บ้างจะหาทางแวะไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสีลงบาน รอบ่นานเด้อน้องเมียเพื่อเจอกันไหมคำเอ่ย ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่นดังกันเด้น้อง คนงามเอ่ย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บริษัทต่อซับมาร์เก็ตติ้งครับ กับศูนย์รวมจำหน่ายปุ๋ยขั้นเทพครับ
เห็นใจคนมีเมียเกลียปัญหาทุกวัน
ปุ๋ยดีชาตินี้ต้องลองครับกับปุ๋ยตาต่อซับนะครับ
หาตามไว้เธอก็รู้
สนใจสั่งซื้อหรืออยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ
ใจอยู่ทุกวัน
ก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่
ไม่ใช่ครู
หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ครับ
ให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา ร้อน
ปุ๋ยตาต่อซับนะครับ รับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับ
ที่รักจ๋าอย่าเพิ่ง
สินค้ารับประกันคุณภาพการันตีจากผู้ใช้ทั่วประเทศครับ
ใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป่าเคยปล่อย
กับปุ๋ยตาต่อซับนะครับ
พี่บ้างทางน้องยังเหงา
ร่วมพัฒนาเกษตรกรไทยก้าวไกลสู่อาเซียนครับ
ที่ลอยลาวยอมเสียสาวให้ไม่แคร์ใคร
ปุ๋ยดีชาตินี้ต้องลองครับ
ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาส
ชุดนี้ก็ชุดที่สามนะครับ
ชื่นชมแล้ว
อยู่กับทีมงานดีเจไข่หอมนะครับ
บางคืนนอนหัวใจ
อยู่กับผมนะครับดีเจมิกไข่หอม
ถึงเจ้าตอนกอดเมีย
แล้วก็น้องชายนะครับดีเจก๊อฟไข่หอมนะครับ
ถึงด้วยความควันผู
กับหมอรำปาร์ตี้
ลูกแล้วยังเป็น
กับโคโยตี้สาวสวยด้วยครับ
บางขึ้นเพอเพอไปไหลเราบางขึ้นเพอเพอไปไหลเราละเมื่อเอิญคือเจ้าเมียหายเมื่อถามบ่อาจห้ามใจพี่ให้เศร้าคิดหูว่าเฮาทำผิดแต่ก็ลืมบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไร
ชุดนี้ก็สวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับ
ว่า
ผมดีเจก๊อฟไข่หอมรายงานตัวด้วยฮะ
อยากรู้ใครว่าชั่วก็ช่าง
กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยด้วยแล้วกันครับ
พี่หน่อยอย่าถือว่า
กับการการันตีในชั่วโมงนี้
ยังต้องการ
ว่าปุ๋ยขั้นเทพแน่นอนกับปุ๋ยตาต่อซับนะครับ
เป็นจังใดถือว่าเป็นเมีย
บริหารงานโดยนะเสียต่อ
อายก็ไม่วางปากคอยอดทนเด้อผู้หน่อยเห็นใจอายแน่นอพี่ก็รอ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 พี่ก็รอถ้าจอบลอยลงบ้านคิดถึงตาหวานลูกแหลมเศร้า